มีแผนภูมิแท่งมาให้นะคะจำนวนไม้ผลในสวนของนายบุญมา แกนตั้งเป็นไม้ผล แกนนอนจำนวนต้นนะคะ ไม้ผลที่ปลูกมีมะม่วง ส้ม ฝรั่ง มะละกอ ขนุน น้อยหน่า โจทย์ถามว่าแผนภูมิข้างต้นแสดงข้อมูลเกี่ยวกับ นะคะ เราก็จะดูจากข้อมูลที่ให้มา ก็คือดูจากชื่อแผนภูมิที่อยู่ทางด้านบนนะคะ เขียนตามเลยค่ะ ก็คือแสดง ข้อมูลเกี่ยวกับ จำนวนไม้ผลในสวนของนายบุญมานะคะ อยู่ทางด้านบนของแผนภูมิค่ะ เขียนตามเลย จากแผนภูมิที่ให้มา โจทย์ถามว่าเรียงลำดับชนิดของไม้ผลที่ปลูกมากที่สุดไปน้อยที่สุด เราดูจากแผนภูมิแท่งเลยนะคะ มากที่สุดก็คือ มาตามแนวนอนนะคะ ที่ยาวที่สุดก็คืออะไรคะ มะม่วง ต่อไป รองจากมะม่วงก็คืออะไรคะ ก็คือ มะละกอ ต่อจากมะละกอคืออะไรคะ ก็คือ ฝรั่ง ที่ยาวนะคะ หรือปลูกมากที่สุด ฝรั่งแล้วต่อไปก็เป็นอะไรคะ น้อยหน่า รองจากน้อยหน่าก็เป็นอะไรคะ ส้ม และที่ปลูกน้อยที่สุดก็คืออะไรคะ ขนุน ก็จะได้ว่าเรียงลำดับชนิดของไม้ผลที่ปลูกมากที่สุดไปน้อยที่สุดก็คือมะม่วง มะละกอ ฝรั่ง น้อยหน่า ส้ม ขนุน จากแผนภูมิที่ให้มาโจทย์ถามว่าสวนของนายบุญมามีมะม่วงมากกว่าส้มกี่ต้นนะคะ จากแผนภูมิมีมะม่วงกี่ต้นคะ 20 40 60 80 100แล้วก็ไปอีกครึ่งหนึ่งก็คือเพิ่มไปอีก10ก็คือ110มากกว่าก็ต้องลบนะคะมากกว่ากันเท่าไหร่ ลบด้วยจำนวนต้นส้มที่ปลูกก็คือเท่าไหร่คะปลูกส้มกี่ต้น40ต้นนะคะทำการลบเลขค่ะทำการลบหลักหน่วย0ลบ0เหลือ0ต่อไปนำ11ลบ4เลยค่ะ4แล้วนับต่อไปให้ถึง11 4แล้ว5 6 7 8 9 10 11ได้เท่าไหร่คะ ได้7นะคะก็คือ สวนของนายบุญมามีมะม่วงมากกว่าส้ม70ต้น จากแผนภูมิที่ให้มาโจทย์ถามว่าไม้ผลที่ปลูกมากที่สุดคือ ชนิดใดนะคะแล้วก็ไม้ผลที่ปลูกน้อยที่สุดคือชนิดใด มีจำนวนต่างกันกี่ต้นนะคะปลูกมากที่สุดก็คืออะไรคะ มากที่สุดก็คือ มะม่วง แล้วไม้ผลที่ปลูกน้อยที่สุดคืออะไรคะ ก็คือ ขนุน มีจำนวนต่างกันกี่ต้นคะมะม่วงมาถึง110นะคะ ขนุนเท่าไหร่คะ20แล้วมาอีกครึ่งหนึ่งก็คือ30เรานับส่วนที่ต่างกันเลยนะคะ มาครึ่งหนึ่งนี่ก็คือ10 10มา ระหว่างช่องนะคะระหว่างรอยเส้นปะเนี่ยคือเพิ่มขึ้นทีละ20ใช่ไหมคะ อันนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ10แล้ว บวกอีก20เป็น30 30บวกอีก20เป็น50 50บวกอีก20เป็น70 70บวกอีก10เป็น 80 ต้นนะคะ ก็คือไม้ผลที่ปลูกมากที่สุดคือมะม่วง ไม้ผลที่ปลูกน้อยที่สุดคือขนุน มีจำนวนต่างกัน 80 ต้น จากแผนภูมิที่ให้มาโจทย์ถามว่าในสวนของนายบุญมา มีไม้ผลทั้งหมดกี่ต้นนะคะ มีน้อยหน่าเท่าไหร่คะ 60 ต้น มีขนุน 30 ต้นนะคะ มีมะละกอ 100 ต้น มีฝรั่ง เท่าไหร่คะ 60 แล้วมาอีกครึ่งหนึ่งก็คือ 70 ต้น มีส้ม 40 ต้น มีมะม่วง 110 ต้นนะคะ บวกกัน 60 บวก 30 ได้ 90 90 บวก 100 ได้ 190 190 บวก 70 ได้ 260 260 บวก 40 ได้ 300 300 บวก 110 ได้ 410 นะคะ ในสวนของนายบุญมามีไม้ผลทั้งหมด 410 ต้น
มาเร็ว มาเร็ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ถนัดไหมหนูสูงไปเปล่า ไม่ไม่หนูมานั่งนี่ไหม
จากแผนภูมิที่ให้มาโจทย์ถามว่าไม้ผล ที่มีจำนวนน้อยกว่า 50 ต้นได้แก่นะคะ เราดูในแนวนอน ที่บอกจำนวนต้น 0 20 40 60 เพราะฉะนั้น 50 ก็คืออยู่ระหว่าง 40 กับ 60 ใช่ไหมคะ ก็คือครึ่งหนึ่ง คือให้ดูว่า แท่งของ ไม้ผลชนิดใดที่สั้นกว่า 50 ตรงนี้นะคะ ก็คืออะไรคะ ชนิดแรก ที่น้อยกว่า 50 ก็คือ ส้ม น้อยกว่า 50 นะคะ ถ้าเราลากขึ้นไปทางด้านบน ส้มแล้วก็อะไรคะ ต่อไปก็คือ ขนุน ไม้ผลที่มีจำนวนน้อยกว่า 50 ต้นได้แก่ ส้มและขนุน
สีเรนโบว์
เรนโบว์ใช่ไหม
กับมะม่วงสวย
กล้องมันสวย ถ่ายขี้หมู
จากแผนภูมิที่ให้มาโจทย์ถามว่าไม้ผลที่มีจำนวนต่างกัน 10 ต้น ได้แก่ นะคะ เราก็จะดู ในแนวนอนค่ะว่าไม้ผลแต่ละชนิดมีจำนวนกี่ต้นนะคะ เราดูจากด้านบนก่อนนะคะ น้อยหน่า กี่ต้นคะ น้อยหน่า 60 ต้น ขนุนกี่ต้นคะ ขนุน 30 ต้น มะละกอกี่ต้นคะ มะละกอ 100 ต้น ฝรั่งล่ะคะ 60 แล้วมาครึ่งหนึ่งอีก 10 60 แล้ว 70 นะคะ ฝรั่ง 70 ต้น ส้มล่ะคะ ส้ม 40 ต้น มะม่วงเท่าไหร่คะ 100 แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งระหว่าง 100 กับ 120 ก็คือ 110 ต้นนะคะ ถามว่าต่างกัน 10 ต้น มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือถ้าเราดูมะม่วง 110 ต้น ต่างกับมะละกอที่มีอยู่ 100 ต้นก็คือต่างกันอยู่ 10 ต้นก็ได้แก่ มะม่วงกับมะละกอ เพราะว่ามะม่วงมี 110 ต้น มะละกอมี 100 ต้นก็คือต่างกัน 10 ต้น มีอะไรคะ ถ้าเราดูฝรั่งกี่ต้นคะ 70 ต้น ต่างกับอะไรคะ 10 ต้นก็คือ น้อยหน่า ฝรั่งกับน้อยหน่า เพราะว่าฝรั่งมี 70 ต้น น้อยหน่ามี 60 ต้นนะคะ ต่างกัน 10 ต้น มีอะไรคะ ส้มล่ะคะ ส้มมี 40 ต้น ต่างกับอะไรอยู่ 10 ต้นคะ ก็คือ ขนุนนะคะ ส้มกับขนุน เพราะว่าส้มมี 40 ต้น แล้วก็ขนุนมี 30 ต้นนะคะ ต่างกันอยู่ 10 ต้น ไม้ผลที่มีจำนวนต่างกัน 10 ต้นได้แก่ มะม่วงกับมะละกอ ฝรั่งกับน้อยหน่า และส้มกับขนุน
SUPERKATT.